บทสรุปออกมาเดี๋ยวกลับมาครู่เดียวฮะ
ยาเติมแร่ธาตุให้ตัวเองทุกวันด้วยการดื่มน้ำแร่มิเนเร่ที่มีแร่ธาตุจากธรรมชาติ สิบ ชนิด จากแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยมาตรฐานคุณภาพ Nestlé Switzerland ยิ่งดื่มยายิ่งรู้สึกดีเติมสิบแร่ธาตุจากธรรมชาติดื่มน้ำแร่มิเนเร่
ในโลกของเกมพวกเขาคืออาชญากร
ความแรงนี่ต้องทำไงพี่
แรงแหกทุกกฎ
สิ่งที่เขาได้จากเรา มันไม่ใช่แค่แรง
ภาพยนตร์ที่เกมเมอร์ตัวจริงต้องดู ได้อัพแรงอาชญาเกมหนึ่งกันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์
อยากให้หน้าดูอ่อนเยาว์ล็อกความชุ่มชื้นด้วยกิฟฟารีนไฮยา Super Concentrate Serum ขวดนี้ได้ผิวดูใสเติมขวดนี้เพื่อผิวดูกระชับ
เจเล่ชิวีเยลลี่จิบบีบบีบวิตามินซีสูงอร่อยบีบเจเล่ชิวีเยลลี่
ถึงสักทีหิวแล้ว
ทำแกงจืดกัน
ไปทำก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยอยู่กันเยอะสุกี้ปะล่ะ
ฝาไทยผงทำซุปน้ำใส อร่อยง่ายได้หลากหลายเมนู ฝาไทยผงทำซุปน้ำใสและน้ำข้น
ข้าวต้มรอบดึกต่อไหม
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
ดื่มเลยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยอร่อยคุ้มค่า
โซโลโซโล กุญแจสารพัดล็อกโซโลเครื่องมือสารพัดช่างโซโลสารพัดเครื่องมือสวนโซโลอักษรอังกฤษสี่ตัว S O L O โซโล
ความสุขของผมเกิดขึ้นได้ระหว่างทาง
เหมือนเนสกาแฟเรดครับที่ให้ความสุขจากกลิ่นหอมๆด้วยกาแฟคั่วบดละเอียดสองสายพันธุ์กลมกล่อม
นี่แหละความสุขของผมเนสกาแฟเรดครับ
New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ พาคุณก้าวข้ามทุกขีดจำกัดสู่ความ unseen ของเมืองไทย เพื่อท้าทายความเป็นหนึ่งในทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of all roads
ฉันจะซื้อแค่นี้
ชิ้นอื่นก็บาทเดียวเองนะ
ไม่ได้ผลหรอก
บาทเดียวเองเนาะบาทเดียว
ข่มใจไม่ไหวก็โปรมันคุ้ม ซื้อชิ้นที่สองแค่บาทเดียว ยี่สิบห้า สิงหาคมถึง ห้า ตุลาคมนี้ที่วัตสันแถมมีเซอร์ไพรส์กับไอเทมลับทุกวันเสาร์
ซื้อมือถือใหม่ต้อง ห้าจี ที่ เอ ไอ เอส Redmi สิบ ห้าจี กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล จอกว้างใช้งานลื่น พร้อมแพ็กเกจ ห้าจี สุดคุ้ม ถึง สามสิบ กันยายนนี้เฉพาะที่ เอ ไอ เอส เท่านั้น
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย คิวมินซีเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอน เพิ่มโปรตีนในทุกวันโดย Dutch Mill Pro Lac โอ อาร์ ท้องอืดเคี้ยว แอร์ เอ็กซ์ แอร์ เอ็กซ์ ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมติโคนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาทีเรื่องเล่าเช้า